<c oughs> บัดนี้วันที่5มกราคมปีพุทธศักราช2568เป็นวันที่3ที่ข้าพเจ้านางสาววันิพาบุตรมาศขอถวายเสียงสวดสาทยายบทพระสูตรพระปริศและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธินทบทสวดชุมนุนเทวดาสมันตาจาัก,กเวไรสุอัตรคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสะสุนันตุสักขังโมคะทังสักเคกาเมจรรเปคิริคิรัคตะเตจักรตริเขวิมาเนทีเปรัเถจักาเมตารุวันนักขะา,านีเคหาวัตตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลปะ ชาลาทารวิสเมยักขาคันธมานาคาตินทัตตาแตสันติเกยังมุนิวะระวะจะัางสารโวเมสุนันตุธรรมสวนาคารอยยามภะทันตาธรรมสวนาคารอยยามภะทันตาธรรมสวนาคารอยยามภะทันตาบทสวดบูชาพระรัตนตรยัย อิมินาสกาเลนะพุทธทางอภิปูชยามิอิพินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังคังอภิปูชยามิมาานะาามบทกราบพระรัตนไตรยัยอลหังสัมมาสัมพุทโภควาพุทธทางพระควันตังอธิวาเทมิสวารค้าตพระควตาธรรมโม ธรรมังนัมมสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงังฆังนัมามิบทสวรน้มัสาการสิทธิคาถานโมตัสสะระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณะคมปาถะพุทธังสรณะนังคัจฉามิธรรมังสรณะนังคัจฉามิสังฆังสรณะนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณะนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณะนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณะนังคัจฉามิ ตาติยมปิพุทธังสารนางคาามิตาติยมปิธทำมังสรนางคาามิตาติยมปิสังขังสารนางคาามิบทสวดสัจจกกียะคาถานาทิเมสารนางอันยังพุโทโธเมสารนงางวรังเอเตนะสัจวัชเชนัสนทิเมโหตุสัพพธานาทิเมสารนางอันยงมมนังทำมูเมสารนางวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพธานะัติเมศรนังอันยังสังโฆเมศรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพธาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระคาวาสกเกสุวิราหะติบปิรวัตุสมิงมหาวานีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตธิสัตธิมปัญจม,มิมเตเหพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทเทสทสหิจะโลกทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติพระควันตังทัศนายะพิกขุสังคจา อัฐโขจตุน,นังสุทาวะส,สุทาวะสะกายะยิกานาังเทวานาังอัตเอตาทะโทสิอะยังโขภะควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทถิงปัญจัมมะเตหิพิกขเตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ถ้าสัิหตจะโลกทธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิโคสังขจัยยันนูนะไมายังปิเยนะพระขวาเแตนุปัสสังกัมยะยามะอุปัสสสังกัมมิตาวาพระขวัตโตสันนิสติเกปัจเจกคาถาภาสายามติ อัถโขตาเทวตาเสยยถาปินามานามะพละวาปุริโสมะสัมมัญชิตังวาพาหังปะษา <c oughs> ปาษาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิชัยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพภควะโตปุริ อุรตาอุรโตปาตุระหังสุอถโขตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอตเอกมันตังอัฏัาสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวัตตาพระขวัตตาพระขวัตโตสันติเกอิมมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวานัสนิงิ เทวกายาสมาคตาอาคะตัมมะหะอิมังธรรมะไมะยังทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิตัตระพิขาวสมาทหังสุ จิตตังอัตโตนอุชุกก,ะมะกามกกงสุสสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยารักขันตุปันทิตอาอธีอัตโขอ,อัปราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปะคีระปะลีคัง อินทขีลังโหตโอหัจจะมาเมชาตะจะรันติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัถโคอัปปราเทวตาพระขาวตโตสันติเกอิมมาคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนางคตาเสนาเตคามิสันติอัปยาภูมิงปหายะ มนุสสังเพหังเทวกายางกายัางปะ,ปะริปุเรนสันติติอัาโคภะควาพิกุอามันเตสิเยปุยเยนะพิขเวทะสะสุโลกะธาตุสุเทะวะตาสันนิปติตาโหนติตคาถาคาตังทัสนายะภิกุสังกัจจะเยปิเตพ,พิขเวอสุเหสุงอติ มัทธานางังอารหังโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวาตางังพระขวันตานางังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุงเสยยถาปิมัยหังอัตตรหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอาณาคตามัทธานางัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระควาตานางเอตาปรมาเยวะเทวัตตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตาระหิอาทิคิามิพิขเวเทวกายานางน้มานิกิตตสะยติคิามิพิขเวเทวกายานางน้มานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานางนา น้มานี้ตังสุนาธะสาธุก,กังมะนาสิกาโรธาภาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตพิโขพระขวะโตปัญจัโสสูงพระควาเอตะทะโจะสีโรกะ มะโหตะกะสามิยัตถาภุมาตทานสิตาเยติตาคิริคับพะรังอหิตตาสมาหิตตาปุถุศีระสีหาวะลานลีนาโลมหังสัสาพิสัมพุนูโอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสสันน้ำ <c oughs> น้ำมาวิลาพิโยปัญจสเตยัตวา วันเนกปิลวัฒเวอัตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธะพิิขวโวเตจะอัตตปกมกรุงสุตวาพุทธศาศาสนาเตสัมปาตูระโหยานางอัมนุษสาสัตนัสัตหาสนาอัปเปเกสตามัทคุงสาหสสัง อัตตส,สัตตริงสัตตังเอเกสหสานังอมมนุษสานมัทธสูงอเปเกนธรรมมัทธขงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัดจากสัพพังอภิญญายาวะวะวัคิตวานะจักคุณมาตโตอามันตยิตาสต,ตา อมันตยิสัทธ,ธาสาวเกสาสเนระเตเท,ทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถพิขวโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุบ,บพุพัโสสัตสหัสสาว,วะวัปวายขาภุมมากัปิลวัฒวาอทวิทิมัโตชุติมันโตวันนว,วันโตยะสันสีโน โมธมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางัดสหัสสาหมะวตายาขานานตะวานันนิโนอิทิมันโตชติมันโตว,วันนวันโตยะส,สันสินโนโมธมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางสาตาขิราติสหัสสายญขานาน,านตะวานันนิโน อิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสันสีโนโมธมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสระสะสาหัสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนวันโตยสันสีโนโมธมานาอภิกามุงพิขุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันนวันโตยะสันสีนมุทัมมานาอภิการมุงพิคุนางสมิติงวะนางกล <c oughs> ุ่มพิโรราชาคเคหิโกเวโรเวปุรสิวินิเวสานังพิญโยนังสะตะสะหัสสังยังขานะอะริไปยิปรุป,ปาสติกลุ่มพิโรราชาคเคค่าโก โสปาคาสมิติงวนางปุริมันจัตทิสังราชาทัตรัตโถปัสสาสติคันธรรมพานานางอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัตสสะพาวโวอินทนานามหันผลาอิทิมโตชุติมโตวันววนวันโตยสันสิโนมธมานาอภิการมุงพิกูนางสมิติงวนางทักขีนันจัตทิสังราชาวิวรุโหูตปัสสติ คุมพาทานนางอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามะมหันตพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสันสินโนโมธรรมานาอภิการมุพิคุนางสมิติงว่านางปจ,จิมันจาดที่สังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานางอธิปติมหาราชายสันสิโส อุตตปิตัสสะพหะโวอินทนามามหันพลาอิธิมันโตชติมันโตวนนวันโตยสันสิโนโมทานมานาอภิการมุพิคูนางสมิติงวนานอุตตราชะทิสังราชาวิรุตกูเบโรตัปัสสาสติยักานางอธิปติมหาราชายสันสิโสอุตตปิตัสสะพหะโวอินทนามามหันพลาอิธิมันโตชติมันโตวนนวันโตยสันสิโน โมทกามอภิโมทมานาอภิกามมพิคุนางสมิติงวะนางปุริมัติสังทะัตตะรัตโธทักขิเนนะวิรุระหโกปัจิมีนะวิรุปโขกุเวโรอุตตะังทิสงังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทะ,มา,ะ,ะมานาอัถฐสุง วันนี้กับปิลว,วัทเวเตสามายาวิเนโนสทาสาอาโควันจานิสาสะถามายากุเตทุเวเตนทุเเนทวิภูจะวิภูโตสะหะจันทานาโนกามาเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะทานาโทโอปมันโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะอัมคันทำ ธรรมโพนะโรราชายานสโพชะ,นะโนสโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพระรูสุริยวัจเจตสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธัมพาสหาราชุพิโมธมานาอภิกามโมพิกุณนางสนิติงวนนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสห สหัตจักกากัมพระละสะตะราอาคูปยาคะปยาคา,า,คาสหายาติพิยามุนายะตะาาัตตรัฐาจะอาคูนาคายาสันสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวานัง <c oughs> เยนะราคาเชเยนะคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาทกขูเวหายสาเตวนะมชัชตะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตัทานาคาราชานามาสิสุปันโตเขมะมักกาสีพุทธโ สันหาเหวาจาหิอุปวาจจะิหยันตาตานาคาสุปันนาสาระมะกางสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสาวะเสเตอิทธิมันโตยสันสินกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวคสา เวปจิติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสะตันจะพาริปุตตาตานังสัพเพเวโรจนามะกาสันในหิตวาพระลิงเสนาปาหัวพัฒมุกปาขมุงสัมมโยธานิพัธพัทันเตพิขุนางสมิิตวะนาง อาโปจัตเทวาปทวีจัเตโชวาโยตทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยะยะสสะสยัสสะสาสหะเมตตากรุณากกยิกาอาคูเทวยะสันสนโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยะสันสินโนโมทัม anyway. พพ uh ททมานาอภิกามุงพภิกขุนางสมิติงวะนาม เวนทูจะเทวาสหะรีจะอรสมาจะตทุเวยะมาจันทังสุสุปนิสาเทวาฉันจันทมาโคปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาโคปุรกิตากขันตานิปุรกิตวาอาโคมันทวาวะลากะหะกาวะสุนาง วาสโวเศโถสักโกปาคาบปุรินทโัโททะเสเตทัศสัทธากายาสเพนานัตวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนมูัมมานาอภิกามมุงพิกุนางสมิติงวะนังอัธาโขสหภูเทวาชลามัคิสิรขคาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาบุพพาณิสาภาสิโน วารุณาสหาธรรมมาจากอัจจุตาจะอะเนชากาสูเลยะรุจิราอาคูอาอาคูวาสวาเนสินโนทเสเ,ตเสตทัศธากายาสเพน,นา,า,านตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยส,สันศิโนมูัมมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงวานางสมมานา มหาสมานามานุษามานุสตตมากิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอัฐาคูอระหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคาปามหาปาราคาอาคูเทวายาสันสิโนทัเสเ,ตเสตทัศธากายาสเพนานัตวนนิโน อิติมันโตชติมันโตว,วันนาว,วันโตยะสังสีโนโมทรรมานาอภิกรมองค์พิขูนังสงมิติงวานังสุขกาการุมมหาหาการุณาอาคูเวคาสน,านะนาสาสาหาโอทัตตะคันยหะหาปามโมขาอาคูเทวาวิวจัจคนาสะธามัตตาหะระ รักาชามิสกาจายสันสินโนฐานะยังอาคาปชุนโนยโยทิสาภะอภิวัสติทเสเตเทัสธากายาสเพน,นานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสินโนมุธมานาอภิกามุงพิคุนางสัมิติงวะนงังเขมิยาดุสิตายามากัตตะถากาจะยะสันสินโน สัมพิกตาตกากามาเศรษฐาโสโชตินามาจะอาสวานิมมาราตินูอาโคอาถาคคปรณิมิตาท่าเสเตท่าสะทากายาสเพนานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันณนวันโตยะสันสิโนโมทัมมานาอภิกามุงพิคุณนางสมิติงว่นนัน สัตเถเทเทวติกายาสัเพนานะตะวันนิโนอิตนามันวะเยนะอาคันชุงเย,ยจันเย,ยทิสัทิสาสหาหะปาวุตตะชาติมักขีลงังโอคาติน,นะมามาณสวังทักเขมโมทัมตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพราม,มาปรมันโตจะ ปุตตาอิทมัมานมัตโตสหัสันนางกุมาโรติโสจักโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรามาโลกานางมหาพรหมาพิติธิทติอุปานันโตชุติมันโตพิสมากายโยยสสันสิโสทัสเศถะอิสราคูอาคูปัจเจก,กาวะสวัตเตติโนเตสัจั มชัชโตอาคาหาริโตปาริวตาริโตเตจสัพเพอภิกันเตทินสินเทเทเวสพรเมเกมาระ,ระเสนาอภิกามิปัสสกัสกันนหัสะมันทียังอาาัฐะคันนะหะถะพันทถัถะราเคนะพันธมัตุเวทุโว สมันตาปาริวาเรณะถะมาโวมุจจิธะโกจินังอิตติตัถะมหาโสเสโนโกันนะหะเสนาอเปกสยัยปานินาตาละมหัจจะสะรังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนยันโตสวิชุตโก ตถาสูปัจจุทาวติสังกุโทอสา,ายังวเสกันตะสัพพังภิญญายะวะวคะิตวานะจักขุม,มาตัโตอมันตายิสัทธาสาวเกศาสนีรเตรมหราระเสนาอาภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะ,ะอตัตต ปะมะการุงสุตวาพุทธศสา,สาสนังวีระปีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมม,มปิอิชชยุงสพเพว,วิชิตะสังคามาพายาติตาพยาติตายสันสนโนโมทันติสหโหเตหิสาวกาตเตชะเนสุตตาตาทิ บรสวดบทสวดธรรมาจากกัมปวัตตสูต